เคยสังเกตไหม แค่คุณเดินใกล้บ้านนิดเดียว หมาก็เริ่มเห่า วิ่งไปหน้าประตูทำตัวดีใจเหมือนรู้ว่าเจ้าของกำลังจะกลับมา แม้จะไม่มีใครบอก แม้คุณได้โทรมา แม้จะไม่มีเสียงรถที่เคยคุ้น แต่สุนัขของคุณรู้ คำถามคือ หมารู้ได้ยังไงว่าเรากำลังจะกลับบ้าน วันนี้มีนาจะพาไปดูคำตอบทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งมากๆค่ะ เผ่า หมาไม่มีนาฬิกา แต่มีประสาทรับรู้ที่เหนือชั้น สุนัขไม่รู้จักคำว่า บ่ายสาม ไม่รู้ว่านี่คือวันจันทร์หรือวันศุกร์ ไม่สามารถนับเวลาแบบมนุษย์ได้ แต่พวกเขากลับรู้ว่า ตอนนี้คือเวลาที่เจ้าของใกล้กลับบ้านแล้ว เพราะหมาใช้ การได้กลิ่น การได้ยิน การจับจังหวะเวลา ความผูกพันทางอารมณ์ กลิ่นคือนาฬิกาชีวิตของหมา จมูกของสุนัขมีความไวต่อกลิ่นมากกว่ามนุษย์ถึง 100,000 เท่า สำหรับหมา โลกนี้คือกลิ่นล้วนๆ รวมถึงกลิ่นของคุณ เวลาคุณออกจากบ้าน กลิ่นของคุณจะค่อยๆ จางลงเรื่อยๆ ในพื้นที่ที่คุณเคยอยู่ และหมาจะเรียนรู้ว่า กลิ่นจางระดับนี้ใกล้ถึงเวลาเจ้าของกลับแล้ว คล้ายกับการนับเวลาผ่านการเสื่อมของกลิ่น นี่คือสิ่งที่มนุษย์แทบไม่มีวันรู้สึกได้ แต่สุนัขสัมผัสได้ชัดมาก การได้กลิ่น หูไว รู้การใช้เวลา นอกจากจมูกแล้ว หูของหมาก็เป็นเครื่องมือระดับเทพ พวกเขาสามารถได้ยินเสียงรถยนต์ของคุณจากระยะไกล จำเสียงฝีเท้า เสียงกุญแจ เสียงเปิดประตู ได้ยินคลื่นความถี่สูงที่มนุษย์ไม่ได้ยิน บางครั้งคุณยังไม่ถึงหน้าปากซอย แต่หมาได้ยินเสียงรถคุณแล้ว หรือได้ยินเสียงล้อหมุนบนพื้นถนนที่เฉพาะเจาะจงกับบ้านนี้ จดจำจังหวะเวลาได้อย่างแม่นยำ แม้จะไม่มีนาฬิกา แต่หมาสามารถเรียนรู้รูปแบบของพฤติกรรมมนุษย์ได้ ตัวอย่างเช่น เจ้าของออกตอน 8 โมง กลับตอน 6 โมงเย็น ก่อนกลับบ้านจะมีเสียงรถจากบ้านข้างๆ แสงแดดช่วงเย็นเริ่มเปลี่ยนสี ใกล้เวลาแล้ว หมาไม่ได้รู้เวลาแบบตัวเลข แต่รู้เวลาแบบสิ่งแวดล้อมและรูปแบบกิจวัตร ใจฟู่ ความผูกพัน แรงกระตุ้นสูงสุด สิ่งหนึ่งที่ทำให้หมาเฝ้ารอคุณได้ แม้ไม่มีเบาะแสใด ๆ คือ ความรัก สำหรับหมาเจ้าของคือศูนย์กลางของโลก การรอคอยจึงไม่ใช่เพราะระบบประสาทเท่านั้น แต่เป็นเพราะอารมณ์และความรู้สึก หมาที่รักเจ้าของมากจะเฝ้ารออย่างจดจ่อ แม้ไม่มีสัญญาณเสียงหรือกลิ่นใด ๆ พวกเขาแค่รู้สึกว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว วิทยาศาสตร์ว่าไง มีงานวิจัยหลายชิ้นที่พูดถึงพฤติกรรมนี้ ตัวอย่างเช่น เมื่อลองเปลี่ยนเวลาการกลับบ้านของเจ้าของแบบสุ่ม หมาบางตัวยังสามารถแสดงอาการตื่นเต้นก่อนเจ้าของกลับบ้านได้พอดี นักวิจัยเชื่อว่านี่เป็นเพราะหมาใช้หลายปัจจัยร่วมกัน เช่น การได้กลิ่น การได้ยิน การจับพฤติกรรมของสิ่งแวดล้อม พวกเขาอาจไม่ได้รู้เวลาแบบเจาะจง แต่รู้ว่านี่คือช่วงที่เจ้าของมักจะกลับ เคสจริง หมากับเจ้าของที่กลับไม่เป็นเวลา บางบ้านเจ้าของมีตารางงานไม่แน่นอน แต่หมายังรู้ว่าเมื่อไหร่เจ้าของกำลังจะกลับ สิ่งที่น่าจะเป็นเบาะแสคือ เสียงรถเฉพาะคัน เสียงฝีเท้าที่คุ้นเคย กลิ่นจากอากาศที่ลอยมาก่อนตัวจริง หมาสามารถเชื่อมโยงเบาะแสหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน เพื่อคาดการณ์ความน่าจะเป็นได้อย่างแม่นยำ แล้วหมาที่นั่งเฝ้าหน้าบ้านทั้งวันล่ะ บางตัวไม่เดิน ไม่เล่น ไม่ทำอะไร แค่นั่งเฝ้าประตูแบบนิ่ง ๆ ทั้งวัน คำตอบคือ เขาตั้งใจเฝ้า มันคือการแสดงความผูกพันแบบเงียบ ๆ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรทำ แต่เพราะสิ่งเดียวที่รอคือเจ้าของ ความสัมพันธ์ที่มากกว่าการเลี้ยงดู สิ่งที่ทำให้หมารู้ว่าเรากำลังกลับบ้าน ไม่ได้มาจากทักษะพิเศษอย่างเดียว แต่มาจากความจำ ความรู้สึก ความรัก ความผูกพัน หมาไม่ได้วิเศษ แต่หมาใส่ใจคุณทุกวัน จนทุกเบาะแสเล็กๆ กลายเป็นความหมายใหญ่สำหรับเขา หมารู้แค่สิ่งรอบตัวหรือรู้อารมณ์เราด้วย มีบางสมมุติฐานจากนักวิจัยว่า หมาอาจรับรู้ถึงกลิ่นของฮอร์โมนในตัวเรา สัญญาณความเครียดจากเจ้าของ พฤติกรรมเล็กๆ เช่น การหยิบกุญแจ การเปลี่ยนรองเท้า เขาเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันทำให้รู้แม้เจ้าของยังไม่ได้ทำด้วยซ้ำ การช่วยให้หมารู้สึกปลอดภัยระหว่างที่คุณไม่อยู่ แม้หมาจะรอเราได้ แต่นานๆเข้าอาจเกิดความเครียดหรือความเหงาได้ สิ่งที่คุณทำได้คือ ทิ้งของที่มีกลิ่นคุณไว้ เช่น เสื้อยืดที่ใส่แล้ว เปิดเสียงเพลงเบาๆ หรือเสียงธรรมชาติ ให้ของเล่นแบบไขปริศนา หรือของเล่นที่มีขนมซ่อน อย่าบอกลากระตือรือร้นเกินไป ยิ่งทำให้เขากังวล กลับมาแล้วใช้เวลาคุณภาพกับเขา การกลับมาเท่ากับหมารู้สึกดีที่สุดในโลก หางส่ายแรง กระโดดใส่ เห่าเสียงสูง วิ่งวน เอาของเล่นมาให้ บางตัวยังร้องเหมือนจะร้องไห้ นั่นไม่ใช่แค่ดีใจที่เห็นหน้า แต่มันคือความโล่งใจ ความผูกพันที่เขาอั้นไว้ทั้งวัน เขาไม่ได้เดาว่าคุณจะกลับ เขาแค่รู้ สรุป หมาอาจไม่มีนาฬิกา ไม่มี GPS ไม่มีไหวพริบแบบมนุษย์ แต่พวกเขาดมกลิ่นเก่ง ฟังเสียงแม่น จดจำรูปแบบกิจวัตรได้ และรักคุณมากพอที่จะใส่ใจทุกรายละเอียด นั่นแหละคือเหตุผลที่พวกเขารู้ว่าคุณกำลังจะกลับบ้าน สรุป หมาอาจไม่มีนาฬิกา ไม่มี GPS ไม่มีไหวพริบแบบมนุษย์ แต่พวกเขาดมกลิ่นเก่ง ฟังเสียงแม่น จดจำรูปแบบกิจวัตรได้ และรักคุณมากพอที่จะใส่ใจทุกรายละเอียด ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณยิ้ม หรือคิดถึงหมาที่บ้าน ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามรู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับไปกอดเจ้าหมาน้อยที่รอคุณอยู่ทุกวัน